สวัสดีค่ะ Than's Diary ในวันนี้นะคะจะเป็น Special อี พี อีกแล้วค่ะ กับปาร์ตี้เล็กๆในครอบครัวของพวกเรา เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณตา ที่พวกเรารักที่สุดในโลก และพี่ของขวัญ หัวหน้าแก๊งตัวป่วนของน้องธัญ ตามไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องธัญจะมาทำอะไรคะ
จะมาทำเค้กวันเกิด
เค้กวันเกิดให้ใครคะวันนี้
ให้พี่ตังกับพี่ขวัญนะ
ไม่ใช่สิลูก ไม่ใช่พี่ตังพี่ขวัญให้คุณตา
ให้คุณตา
ค่ะ แล้วก็วันเกิดของคุณตาใกล้ๆพี่ขวัญด้วย เราก็เลยทำเค้กวันเกิดให้คุณตาและพี่ขวัญเลยดีไหมคะ
ดีครับ
มีขนมปังฟาร์มเฮาส์นะคะ ทั้งหมด สิบ แผ่นนะคะ มีน้ำมันพืชนะคะ มีไข่ไก่ มีกลิ่นวานิลานะคะ มีผงโกโก้นิดนึง แล้วก็มีน้ำตาลทรายหน่อยนึงค่ะ แล้วก็มีนมสดหนึ่งกล่องด้วยนะคะ สองร้อยมิลลิลิตร ตรงนี้นะคะ
ทำอะไรก่อนครับใส่ตัวปลาต้มทั้งหมดเข้าไปในเครื่องปั่นเลยครับ
อ๋อ เริ่มจากอะไรคะ
ขนมปัง
อ่าฉีกใส่ไปเลย
ต่อไปใส่ไก่ไก่ครับ ต่อไปใส่น้ำมันพืชนะครับ ต่อไปใส่น้ำตาลทรายครับ ต่อไปใส่นมหนึ่งกล่องครับ ต่อไปใส่กินมันวานิลาครับ แล้วก็ปั่นเลยครับ เอาส่วนผสมที่ปั่นแล้วมาผสมกับโกโก้นิดนึงครับ คนให้เข้ากันครับ ได้ผงโกโก้ใส่ถุงปีบแล้วครับ
แต่สุดท้ายเค้กก้อนนี้ก็ไปไม่ถึงมือเจ้าของวันเกิดค่ะ <laughs> เพราะคุณเชฟอดใจไม่ไหว ขอตัดแบ่งทานกับคุณปู่ซะก่อน เราก็เลยต้องเปลี่ยนแผนค่ะ แต่ไม่ยอมล้มเลิกความตั้งใจในการทำเค้กให้คุณตาด้วยตัวเองแน่ๆ ก็เลยชวนพี่ของขวัญและพี่ตังๆมาช่วยกันทำเค้กด้วยกันซะเลย และเจ้าของวันเกิดอีกคนนึงอย่างพี่ของขวัญก็จะได้เป่าเค้กฝีมือตัวเองด้วยค่ะ
หนึ่งสองสาม Happy birthday
นี่มันเกิดใครอ่ะ Happy birthday
Happy birthday
อุ้ยจับหมดเลย อ้าวเป่าเลย
เอาคนละหนึ่งไปเอาพี่กับพี่พันธุ์ตรงกลางเอา
อ้าว แล้วแล้วคุณตาไม่ได้เป่าเลยคุณตา
เออ
แล้วโป้ยไม่ได้เป่าเลย
อ่าไม่ปื้มไม่ปื้ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก่อน
นี่เอาลูกดูแม่
อ่า โอซิ
จานเจ็ดจานเจ็ดช้อนเร็ว
เอามาหนึ่งอันใส่ในนี้เลยก็ได้
อ่าเร็ว อ่าเร็ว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 
เดี๋ยว
ทำหน้ากินจังนะ
อันนี้จะเป็นจาน
พ่อนอนทานจานนี้ครับจานนี้ครับพ่อนอนทานจานนี้ครับ
อ๋อน้องทานอันไหนน้องทานอันไหน
อันนี้
พ่อนอนทานจานนี้อ๋อโอเคโอเค
ตัดมาหรอ
เอาให้น้องเอา
เอาเอา
เอาอีก
ตักให้
เอาลูก
จับเลย
น้องทานด้วยลูกให้น้องอันให้น้องทานด้วยลูก
เอาเอา เอา เอาก็ลองทาน
อันนี้ของพี่ขวัญ
เอาก็ลองทานเอาลูกเอา
อ่าน้องทานด้วยน้องทานทานด้วย
ที่คุณยาย
อ่าเอาน้องทานตรงนี้ให้น้องทานลูก
อ่าลูกเอา เอาลูก
อืม
เอาเอาบัวลูกเอา
อืม อืม
เค้กฝีมือของเด็กๆ สวยและน่าทานมากเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ความวุ่นวายของบ้านเราไม่ได้จบลงแค่นี้นะคะ เพราะแม่สิได้จัดเค้กน่ารักน่ารักให้คุณลูกสาวคนสวยอีกหนึ่งเซตใหญ่เลยล่ะค่ะ
อ้าวหนึ่งสองสามอ้าว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
และเชื่อว่าปีนี้จะเป็นอีกหนึ่งปีที่คุณตาจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ เพราะมีลูกๆหลานๆรายล้อมเต็มไปหมดเลยค่ะ ส่วนพี่ของขวัญน่ะล่ะคะ <laughs> รายนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ พี่เขาแฮปปี้สุดๆ เพราะนอกจากจะได้เป่าเค้กสวยๆแล้ว พี่เขาได้ของขวัญเยอะมากเลยค่ะ เพราะพี่เขาเล่นทวงเช้าทวงเย็น ทวงจนทุกคนในบ้านต้องช่วยกันหาของขวัญเล็กๆน้อยๆแบบนี้มาให้ค่ะ แต่จะซื้อให้พี่ของขวัญคนเดียวก็คงจะต้องเป็นปัญหาใหญ่แน่ๆค่ะ ทุกคนก็เลยต้องเตรียมของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้น้องทันและก็พี่ตังๆด้วยค่ะ และนี่ก็คือความสุขเล็กๆของบ้านเราค่ะ ความสุขที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆ เพียงแค่มีทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ขอให้ทุกคนมีรอยยิ้มและมีความสุขไปพร้อมกับปาร์ตี้เล็กๆของบ้านเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ